กราบเรียนท่านประธานสภา ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติกับผมอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดมุกดาหารเขต1พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ผมขอ อภิปรายงบประมาณ ปี 2564 ผ่านท่านประธานไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ผมก็เชื่อว่าท่านอาจจะนั่งฟังอยู่ที่ไหนสักแห่งนะครับฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน และเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ เรื่องแรกที่ผมจะพูดนะครับท่านก็คือเรื่องท้องถิ่น เหตุที่ผมพูดเรื่องท้องถิ่นก็เนื่องจากว่าท้องถิ่นนั้นเป็นองค์กรที่เป็นมือเป็นไม้ของทุกรัฐบาลครับ คิดอะไรไม่ออกก็บอกท้องถิ่นครับ เกิดปัญหาน้ำท่วมเกิดอุทกภัยเกิดอะไรต่างๆท้องถิ่นช่วยเหลือหมด แต่วันนี้ท้องถิ่นมีปัญหา ผมจะกราบเรียนเข้าเนื้อหาเลยนะครับว่ามีปัญหาเรื่องอะไร ท้องถิ่นนั้นตั้งงบประมาณปี 2563 นั้นเมื่อตั้งแต่เดือนสิงหาปี 2562 ก็เหมือนรัฐบาลแหละครับเพราะตั้งงบประมาณก่อน1ปีนะครับปีประมาณ64ก็ตั้งตั้งแต่สิงหา63อย่างนี้แหละครับเหมือนกัน เมื่อท้องถิ่นตั้งงบประมาณแล้วเนี่ย ก็มา เจอนโยบายของรัฐบาลไปออกกฎหมายครับออกกฎหมายลดภาษีท้องถิ่นช่วยขึ้น สไลด์ให้ด้วยครับ นะครับสไลด์ที่2ที่3นะครับ ครับก็คือรัฐบาลไปออก กฎหมายลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างลง90%ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2563 ซึ่งรายได้ที่รัฐบาลไปออกกฎหมายนี่เป็นรายได้หลักของท้องถิ่นท้องถิ่นมีรายได้หลักอยู่2อย่าง อย่างแรกก็คือจัดเก็บเอง อีกอย่างหนึ่งก็คือรัฐบาลจัดเก็บให้ เมื่อรัฐบาลไปออกกฎหมายลดภาษี ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างลง90%เป็นปัญหากับท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับ ฉะนั้นสิ่งนี้แหละที่เกิดปัญหาเวลามีปัญหาอะไรก็ให้ท้องถิ่นไปดำเนินการแต่เวลา จัดงบประมาณ กับให้ท้องถิ่นน้อยมาก แล้วก็เกิดปัญหาแล้วนะครับตอนนี้ท้องถิ่นตอนนี้เนี่ยท้องถิ่นจะไม่มีเงินรายจ่ายประจำในไตรมาสสุดท้ายของปี 63 นี้นะครับทั่วประเทศนะครับท่าน ฉะนั้น สไลด์ถัดไปครับ ก็คือ เมื่อรัฐบาลออกกฎหมายลดภาษีเสร็จทางกระทรวงการคลังก็ให้ท้องถิ่นนั้นแก้ปัญหา โดยการให้นำเงินสะสมไปใช้ ที่จริงเงินสะสมของท้องถิ่นมีทุกเทศบาลมีทุกอบท.แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย รัฐบาลก็สั่งให้ท้องถิ่นนั้นนำเงินสะสมไปแก้ปัญหาผลกระทบที่เกิดจากโควิด ทุกท้องถิ่นก็ใช้ เงินที่สะสมไว้นี่ไปแก้ปัญหาตามรัฐบาลสั่ง พอต่อมาเรื่องที่3ก็รัฐบาลจัดเก็บ งบราคาภาษีได้น้อยลง ก็เนื่องจากผลกระทบจากโควิด ก็ทำให้รายได้ท้องถิ่นลดลงเพราะรายได้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นรัฐบาลจัดเก็บให้ ฉะนั้นสิ่งที่ผมกล่าวมานี้เป็นปัญหาแล้วก็ทางกระทรวงการคลังแก้ปัญหาโดยการให้นำเงินสะสมไปใช้เงินสะสมมีอยู่ก้อนเดียวครับแต่ให้ใช้ไปหลายอย่างเหลือเกินตอนนี้ท้องถิ่นจะไม่มีเงินจ่ายค่าเงินเดือนค่าตอบแทนรายจ่ายประจำ ในไตรมาสสุดท้ายนี้ครับ ฉะนั้นผมขอเสนออย่างนี้ครับ รัฐบาลสไลด์ถัดไปครับ ผมขอเสนอให้จัดสรรงบประมาณปี 2564 ชดเชยให้กับท้องถิ่น ทั่วประเทศนะครับเนื่องจากเงินสะสมต่างๆได้ใช้ไปตามคำสั่งของรัฐบาลแล้วก็คือ ไปแก้ปัญหาผลกระทบจากโควิด ฉะนั้นท้องถิ่นทั่วประเทศมีทั้งหมด 7,851 แห่ง หากรัฐบาลไม่แปรยติแล้วก็ไปนำเงิน 10,000 ล้านเนี่ยรวมแล้วเป็น 10,000 ล้านนะครับที่จะแก้ปัญหาให้กับท้องถิ่นได้ ผมทราบว่าทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้แจ้งเรื่องนี้ไปที่กระทรวงการคลังแต่กระทรวงการคลังแจ้งว่า ไม่รู้จะเอาเงินจากไหน 10,000 ล้านผมก็กราบเรียนผ่านท่านประธานสภาไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีกรุณาเห็นใจท้องถิ่นไม่นั้นแล้วนี่ท้องถิ่นจะไม่สามารถดำเนินกิจการของท้องถิ่นได้ ท้องถิ่นจะขาดสภาพคล่องครับท่านแล้วก็จะทำให้การบริหารงานท้องถิ่นทั่วประเทศ เกิดปัญหาทันทีนะครับฝากท่านประธานสภา ไปถึงท่าน นายกรัฐมนตรีได้โปรดพิจารณาเรื่องนี้นะครับ เรื่องที่สองครับ สไลด์ถัดไปครับ เรื่องที่สองเรื่องสนามบินมุกดาหาร เพราะเหตุใดผมถึงพูดเรื่องนี้ผมกราบเรียนว่าเรื่องสนามบินมุกดาหารนั้นได้ศึกษาความเป็นไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้บอกว่ามีปัญหาเรื่องที่ดินตอนนี้เรื่องที่ดินผมเองก็ได้ประชุมร่วมกับจังหวัดเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมาก็มีความเห็นตรงกันนะครับทั้งกลอทั้งจังหวัดเห็นตรงกันว่าเอาตามผลการศึกษาก็คือเอาที่ตามผลการศึกษาออกมานะครับฉะนั้นเนี่ยเหตุที่ผมทำไมถึงเสนอสร้างสนามบินมุกดาหารมีเหตุผลอย่างนี้ครับสไลด์ถัดไปครับ มุกดาหารนี่เป็นเมืองหน้าด่าน ที่จะทำเศรษฐกิจให้กับประเทศมากมายนะครับเป็น เมืองที่อยู่บนระเบียงเศรษฐกิจ ตะวันออกตะวันตกหรือเรียกว่าอีเวก นะครับฉะนั้นเส้นทางเส้นนี้เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยพัฒนาแล้วก็คือ อำเภอแม่สอด นะครับเป็นต้นทางมุกดาหารอยู่กลางทางครับฉะนั้นเนี่ย เหตุที่ขออย่างนี้เพราะว่ามีข้อมูลจังหวัดครับ ในหน้าถัดไปครับ ข้อมูลจังหวัดปี 2562 นะครับมีการค้าชายแดนทั้งหมด 200,000 กว่าล้าน ส่งออก 118,000 ล้านนำเข้า 113,000 ล้าน ฉะนั้นมุกดาหารได้เปรียบดุลการค้าปีละ 15,700 ล้านบาท การท่องเที่ยวเนี่ยมีประชากรมีนักท่องเที่ยวไปมุกดาหารนี่ประมาณ 2,100,000 คนเฉลี่ยต่อหัวละ 1,700 บาทมีมูลค่า 3,570 ล้านบาทต่อปี สรุปแล้วแปลว่ามุกดาหารเนี่ยมี รายได้ที่นำเข้าประเทศปีละ 19,300 กว่าล้านบาท จึงมีเหตุผลที่ ควรจะมีสนามบินเพราะมุกดาหารเองก็เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเช่นเดียวกันนะครับหน้าถัดไปครับ ผมขอแค่นี้ครับปี 64 เนี่ย ของบประมาณ 25 ล้านบาทเท่านั้นนะไปทำ EIA เพื่อจะทำสนามบินต่อไปแล้วก็ มูลค่าการสร้างสนามบิน 3,500 ล้านเท่านั้นเอง ฉะนั้นเมื่อรัฐบาลสนับสนุนให้เรียนไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ 3,500 ล้านบาทก็ ให้3ปีไม่ได้ให้ครั้งเดียวฮะปีละ1,000 ล้าน3ปีนะครับเป็นการผูกพันงบประมาณ3ปีซึ่งมุกดาหารเองก็ทำเศรษฐกิจเข้ากับประเทศมากมายตามที่ผมกล่าวมาแล้วฉะนั้นกล่าวเรียนท่านไปถึงท่านประธานสภาและไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับช่วยกรุณาพิจารณาเรื่องสนามบินมุกดาหารด้วยครับ เรื่องสุดท้ายครับ คือถัดต่อไปครับเรื่องโครงการสร้างทางรถไฟ รถไฟสายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารนครพนม สไลด์ถัดไปครับ ท่านจะเห็นว่าทั้งประเทศเนี่ยมีรถไฟทั่วหมดแล้ว เหลืออีสานกลางที่เดียวนะครับที่ไม่มีรถไฟ ฉะนั้นโครงการนี้ มีที่มาอย่างไงสไลด์ถัดไปครับ โครงการนี้มีมาตั้งแต่ปี 2509 ท่านประธานคิดดูครับ50 กว่าปีมาแล้วนะครับ ฉะนั้นผมเองมีโอกาสเป็น กรรมาธิการงบประมาณเมื่อปี 2555 และผมเองก็ได้ขอเสนอ ของบประมาณ200 ล้านบาทโดยรวบรวมสสหลายจังหวัดนะครับไม่ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดสารคามจังหวัดมุกดาหารนครพนมยโสธรเข้าชื่อกันของบประมาณ200 ล้านบาท ในครั้งที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นนายกไปประชุมครม.สัญจรที่อุดรธานีก็ได้รับงบประมาณ200 ล้านบาท200 ล้านบาทที่สำรวจแนวเส้นทางรถไฟแค่นั้นเองนะครับ เมื่อสำรวจแนวเส้นทางรถไฟเสร็จปี 2556 ก็ได้ค่าก่อสร้าง 42,000 ล้านครับ แต่มาหลังจากนั้นปี 57 ก็เกิด อุบัติเหตุทางการเมือง พอปี 2559 กระทรวงคมนาคมเสนอแผนต่อครม.คสช.ก็ต้องขอบคุณครม.คสช.นะครับด้วยความจริงใจนะครับว่าทางคสช.เองก็ได้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาดำเนินการต่อ นะครับเมื่อปี 59 ก็เสนอครม.คสช.เสร็จปี 2562 ครม.สมัยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละก็อนุมัติให้สร้างในวงเงิน 66,848 ล้าน ท่านลองคิดดูครับปี 56 42,000 ล้านมาปี 62 เป็น 66,848 ล้าน 6 ปีเพิ่มขึ้น 24,000 ล้าน เฉลี่ยเพิ่มขึ้นปีละ400 ล้าน 4,000 ล้านครับท่าน ถ้ายิ่งสร้างช้ายิ่งจะแพงนะครับผมกราบเรียนท่านประธานไปถึงท่านนายกนะครับท่านเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ผมเชื่อว่าท่านคงจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวดูครับว่าผมจะขออะไร สไลด์ถัดไปครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วนี่จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทั้ง5จังหวัด ขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารยโสธรนครพนมนะครับทั้งหมด5ล้านกว่า คนที่จะได้รับประโยชน์จากอานิสงส์จากรถไฟเส้นนี้ผ่าน70ตำบล19อำเภอ6จังหวัด นะครับท่านลองคิดดูว่าจะเกิด เศรษฐกิจมหาศาลขนาดไหนสไลด์ถัดไปครับ ทางการรถไฟประเมินว่า จะเสร็จปี 2569 แต่ผมเกรงว่ามันจะไม่เสร็จครับก็เลยต้องพูดในที่นี้นะครับฉะนั้นเนี่ย การรถไฟประเมินว่าปี 569 นั้นจะรองรับประชาชน3,800,000 คนแล้วก็เพิ่มอีก30 ปีเป็น8,300,000 คน การขนส่งสินค้าปี 69 ก็ได้ 700,000 ตันต่อปี ผ่านไปอีก30 ปีก็ได้1 ล้านตันต่อปีอันนี้เป็นประมาณการเบื้องต้นนะครับ สิ่งสุดท้ายที่ผมจะขอในปีนี้ก็คือตอนนี้ สไลด์ต่อไปครับสไลด์สุดท้ายนี้ก็คือเป็นประมาณการของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับประมาณการแล้วว่า จะขอค่าเวนคืน ก่อนนะครับตอนนี้ กฎหมายอยู่ที่ คณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งจะเสร็จแล้วครับแต่ผมดู ในงบประมาณแล้วไม่มี ค่าเวนคืนในส่วนนี้ จึงกราบเรียนท่านประธานสภาไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านก็เป็นผู้อนุมัติให้สร้างในวงเงิน 60,000 กว่าล้านทางผมและก็พี่น้องชาวอีสานก็ขอขอบคุณท่านนายกประยุทธ์ด้วยนะครับที่ได้ ให้โอกาสจะสร้างรถไฟเส้นนี้ปีนี้ขอเงินเพียงแค่10,080 ล้านบาทเพื่อจ่ายค่าเวนคืนเพื่อจะนำที่ดินนั้นมาก่อสร้างรถไฟเส้นนี้นะครับกราบเรียนท่านประธานสภาผ่านไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับขอบคุณครับที่ท่านได้ให้โอกาสผมได้เรียนเรื่องนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวอีสานกลางขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับ <coughs> ขอบคุณนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ